รถสวยดีครับ สภาพดี ลูกค้า พนักพนักงานก็ใจดีครับผม
ครับผม
เจ้าของร้านก็ใจดีค่ะ
จองเท่าไหร่ รับอั่งเปาเท่านั้น รับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ อี พี ที่สี่แล้วครับ สวัสดีครับ ผู้จัดการต้อมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเฮียไมค์ครับ
ครับเฮียไมค์ก่อนที่จะเข้ารายการ น้องคันนี้ได้รับโปรอะไรครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมสำหรับโปรโมชั่นคันนี้ที่ลูกค้าได้รับนะครับเป็นโพสต์ปักหมุดเลยคุณลูกคุณผู้ชมใครยังไม่ได้ไปกดไลค์กดแชร์โพสต์ปักหมุดนะครับเดี๋ยวจะพลาดโปรดีๆโปรเด็ดๆอย่างนี้เนาะเป็นโปรอะไรนะครับเป็นโปร ตรุษจีนนะครับจองเท่าไหร่รับเท่านั้นจอง สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับลูกค้า สำหรับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับในช่วงรายการปล่อยรถสวยๆชื่อรายการว่าจะเอา
ไหมล่ะ อืม เสียงสูงไว้หนึ่งครับจะเอาไหมล่ะ กับรถสวยๆคันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปพบลูกค้า เราก็มีมาตรฐาน ซี พี คอยบริการลูกค้าอีกเช่นเคย ไม่ว่าลูกค้าจะมาแบบไหน
อืม
เราก็บริการเหมือนกันนะครับ P ที่หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ท้าเช็คศูนย์ได้ P ที่สอง Premium Service เรามีบริการหลังการขายดูแลเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง หก เดือน หรือ หนึ่งหมื่น กิโลไปเลย ส่วนที่สาม Premium Finance คิดว่าจะไม่ผ่าน แต่ก็ผ่าน <laughs> มีเจ้าหน้าที่คอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พี่สุดท้ายนะครับที่ขาดมันไม่ได้นะครับ Premium Heart ครับผมบริการจากหัวใจของทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ครับผม
โอเคแล้วก็สำหรับเป็นคำถามที่ลูกค้า request มาเยอะมากออกรถที่ไมค์กู๊ดคาร์แล้วได้อะไรบ้างนะครับลูกค้า คลิปนี้มีคำตอบนะครับลูกค้า ผมก็จะแนะนำในส่วนของผมก่อนเนาะสิ่งที่ลูกค้าได้รับคันนี้เป็น มาจากช่องทางลูกค้าออนไลน์ด้วยมาจากจังหวัดไหนเนาะเดี๋ยวรอไปชมช่วงที่สองเนาะสิ่งที่ลูกค้าได้รับหนึ่งเลยครับออกจากทางเราฟรีค่าดำเนินการค่าจัดสัญญาแล้วก็ค่าโอน สองนะครับฟรีภาษีพรบนะครับลูกค้าหากน้อยกว่าเก้าสิบวันเราบริการต่อให้ฟรีสาม ฟรีดูแลหลังการขายด้วยนะลูกค้าเราไม่ทิ้งกัน มีรับประกันในส่วนของเกียร์เครื่องยนต์นะครับแล้วก็เฟืองท้ายนะครับแล้วก็ระบบไฟทั้งหมดลูกค้า สี่นะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าได้รับนะครับ เนื่องจากลูกค้าเนาะต้องบอกว่า มีความตั้งใจมาออกรถมากดีใจมากเลยลูกค้าถือทองมาหนึ่งเส้น
ใช่ครับ
มามัดจำของเราถึงโชว์รูมนะครับลูกค้า จอง หนึ่งหมื่น เราก็จะแจกอั่งเปาคืน หนึ่งหมื่น เดี๋ยวช่วงที่สองจะฝากผู้จัดการส่งมอบอั่งเปาให้กับลูกค้านะ เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงที่สองกันเลยครับ
ครับผมไปเลย ครับท่านผู้ชมกลับมาอยู่ในช่วงที่สองของรายการจะเอาไหมล่ะ ตอนแรกลูกค้าคิดว่าเครดิตลูกค้าจะออกไม่ได้แต่ได้รับรถไปใช้งานครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมไม่ทราบว่าน้องเอ๊ะไม่ใช่น้อง <laughs> เจ้าของน้องคันนี้ชื่อพี่อะไรครับ
สุกัญญาค่ะ
ครับแล้วพี่ผู้ชายครับ
บุญเพ็งธนศรีครับ
ครับผมเดี๋ยวถามก่อนเลยนะว่าพี่มาจังหวัดมาจากจังหวัดไหนกัน
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิไหมการันตีเลยครับลูกค้ามาจากชัยภูมิครับผมไม่ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนออกรถที่ไมค์กู๊ดคาร์ได้เนาะพี่เนาะ
จ้า
ครับอ่า อ่าไม่ทราบว่าพี่เนี่ยมาทางหน้าร้านหรือติดตามเพจมาครับพี่
ติดตามเพจค่ะ
ติดตามเพจโอเคครับผมครับพี่อ่าได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ยตอนนั้นน่ะคิดว่ามาตอนแรกอ่ะ
จ้า
คิดว่าจะออกรถไม่ได้
จ้า
ครับ
ความความในใจตอนนั้นเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ลุ้น
<laughs>
ลุ้นเต็มที่ครับ
โอ้
แต่ว่าก็ คิดว่าทีแรกว่าห้าสิบห้าสิบน่าจะออกไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับผม อืม ได้ยินมาว่าได้ลบเลยได้ลบอะไรนะพี่คำสบประมาทด้วยใช่ไหม
จ้า
ครับผม
<laughs> โอเคครับผมทางไมค์กู๊ดคาร์ดันให้เต็มที่นะครับแล้วก็อยากให้พี่ช่วยแนะนำหน่อยครับพี่ว่าทางไมค์กู๊ดคาร์เนี่ยครับรถเป็นยังไงครับพี่แล้วก็บริการของไมค์กู๊ดคาร์เป็นยังไงบ้างครับพี่
รถสวยดีครับ สภาพดี ลูกค้า พนักพนักงานก็ใจดีครับผม
ครับผม
เจ้าของร้านก็ใจดีค่ะ
ครับโอเคลูกค้าได้โปรอ่างเปาครับผม จองเท่าไหร่รับส่วนลดไปเท่านั้นครับผมเดี๋ยวรับอ่าไปรีวิวตามหลังให้นะครับ อ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่ยังอยากได้รถมือสองใช้งานอยู่นะครับอย่าลืมนะครับเป็นรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์เก้าเก้านะครับติดตามเพจได้นะอย่างพี่คนนี้เนาะพี่ติมเนาะได้ติดตามเพจของเรานะครับได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กด
จ้า จ้า
subscribe กดติดตามกดไลค์กดหัวใจรัวๆหรือกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอมอบรถสวยๆคันนี้นะครับไปอยู่ในครอบครัวพี่ติ๋มนะครับแล้วก็ขอให้ไปอ่าถูกรางวัลแล้วก็มาใช้บริการคันที่สองคันที่สามของไมค์กู๊ดคาร์นะครับพี่
จ้า จ้า
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ติ๋มมากครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ